วิธีการปั้นดอกไม้ปูนสดนะครับ ก่อนอื่นเราต้องนำปูน ซีเมนต์กา ช้างหรือ ตราเอ เสือหรือไม่ก็ ตราอินทรีครับ เรามาผสมกัน กับน้ำยาซีเมนต์ครับปูน น้ำยาซีเมนต์นะครับ เวลาเรา ก่อนเราจะ ปั้น เราก็ต้องนวดให้เข้ากันก่อนนะครับ เรามาจับดูนวดไปแล้วก็เรามาจับดูว่ามัน อพอปั้นได้ไหม ถ้า เรานวดให้มัน แข็งเกินเราก็จะปั้นยากนะครับ หรือว่า นวดให้มันนิ่มเกินก็จะปั้นยากนะครับเราก็ต้องนวด พอประมาณนะครับพอดีพอดีนะครับผม อ่านี่ก็คือวิธีการปั้น ใบบัวนะครับดอกไม้นะครับอ่าฝังเพชรตรงกลางนะครับผมมันก็มีหลายๆอย่างนะครับ แต่ละอาจารย์หรือว่าแต่ละช่าง ปั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ ช่างปั้น อดอกไม้แต่ละชนิด มันก็อยู่ที่ เราจินตนาการนะครับว่า จะปั้นยังไงหรือแบบไหนให้มันออกมาสวย เราก็ จะไม่ให้มันเหมือน อทั่วคนอื่นทั่วไปนะครับเพราะว่า เรา จะเน้น วิธีการของเรา นะครับ อาจารย์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับช่างปั้นแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนผม ส่วนใหญ่จะปั้นในแนวของผมนะครับ เพราะว่า ผมจะมี แนวของผมเองนะครับว่าปั้นดอกไม้ ในแบบของผมครับ บางคนก็อาจจะคิดว่าทำไมผมปั้นดอกไม้ ไม่เหมือนคนอื่นหรือผมอาจจะใช้ อุปกรณ์ไม่เหมือนคนอื่นครับ เพราะว่า ผม ทำแบบ ประหยัดครับ ประหยัด ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ที่แพงๆมากนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำงานดอกไม้แบบเรียบง่ายนะครับไม่ค่อย ยากครับ มันจะมี ดอกไม้หลายๆอย่างเนาะ บางที ผมอาจจะปั้นไม่ค่อยสวยเหมือนคนอื่นหรือไม่ก็ อาจจะไม่ละเอียดมากเหมือนคนอื่นครับ เพราะ ผม ก็เป็นช่างปั้นปูน มาก็ไม่ค่อยนานนะครับ ก็ไม่กี่ปีนี่เองนะครับขอฝากคลิปวิดีโอ ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ในช่อง YouTube ของ ผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ